สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thossaporn's Story Podcast ใน episode วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เข้าสู่กลางเดือนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลายๆคนนะ เดือนมีนาคมเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งการประกาศผลทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหม ก็มีเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ ที่ปรึกษาหนุ่ยผ่านทางเพจ Facebook ก็ดี ผ่านทาง YouTube ก็ดีนะครับ ก็ได้ทักทายเข้ามาบอกกันเกี่ยวกับผลการสอบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายท่านมากเลยนะครับ ที่สอบผ่านแล้วก็ได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในการมาศึกษาต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่มหาวิทยาลัยใดๆในที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็หรือรวมถึงรวมถึงมหาวิทยาลัยที่หนุ่ยศึกษาอยู่ก็คือโตเกียวเทคนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนก็ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะ มันก็อาจจะมีขั้นตอนหรือกระบวนการบางอย่างที่มันอาจจะแตกต่างจากกระบวนการโดยทั่วไปก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็เอ่อขอให้มีความสุขนะกับการมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะอีกกี่ปีก็ตามอีกสองปี ห้าปี หรือว่าจะทำงานต่อหรือว่าไปทำอะไรต่อในประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ได้ซึมซับโมเมนต์ ได้ซึมซับถึงวัฒนธรรม ได้ซึมซับถึงเรื่องของเทคโนโลยีความรู้อะไรต่างๆ เก็บเกี่ยวไปเต็มที่นะครับ แล้วก็อาจจะกลับไปพัฒนาประเทศหรือว่าเพื่ออนาคตของแต่ละท่านเองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับตรงนี้ในทุกๆคนนะครับ สำหรับหนุ่ยเองนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ทำมากมายนะครับ เนื่องจากว่าก็ใกล้ วันที่จะต้องไปเอ่อ present นะครับ ในงานประชุมวิชาการนะครับ ซึ่งอย่างที่หนุ่ยเคยเล่าในพอดแคสต์ก่อนก่อนหน้าก็คือหนุ่ยต้องไป present ในรูปแบบที่เป็น poster presentation นะครับ ซึ่ง ในการ present ครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกของหนุ่ยสำหรับการ present แบบ poster presentation นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่แน่ใจว่าแบบคนที่ฟังส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นคนญี่ปุ่นนะ เพราะว่ามันเป็นงานของสมาคมวิศวกรรมเคมีแห่งประเทศญี่ปุ่นเนาะ เออ ก็แต่ว่ายังไงก็ดีเนี่ยหนุ่ยก็ยังไม่สามารถที่จะอ่าเรียกว่าใช้ภาษาญี่ปุ่นได้ขนาดนั้นนะ ถึงแม้ว่าอาจารย์อาจจะมีแบบมาแซวบ้างมาแบบว่าเอ้ยพูด present ภาษาญี่ปุ่นไหม คือหนุ่ยมีความเข้าใจอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นเรียกว่าเป็นคำศัพท์ที่เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตโดยทั่วไป มันยังไม่ใช่แบบคำศัพท์ที่เป็นเชิงเฉพาะทางเชิงวิชาการอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับหนุ่ยในการที่จะเอ่อ present หรือแม้แต่การถามตอบในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหนุ่ยก็คงจะเน้นเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็จะพยายามทำในส่วนตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แน่นอนว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาหนุ่ยก็มีการอัปเดตในส่วนของโปสเตอร์อะไรต่างๆกับอาจารย์ทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วก็ทางอาจารย์ที่ปรึกษาของหนุ่ยนะครับ ก็ได้ feedback มาที่ดีนะ อาจารย์ก็มีข้อแนะนำอะไรต่างๆมาที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์นะครับ กับการเตรียมการในการนำเสนอแล้วก็การเล่าเรื่องเอ่อต่างๆนะครับ ซึ่ง เมื่อมีโปสเตอร์ที่ดีมันเล่าความรายละเอียดอะไรต่างๆในโปสเตอร์ที่ดีแล้วเนี่ยทำให้การ present ของเราเนี่ยสามารถที่จะจัดลำดับเรื่องราวอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการเรียกว่า rehearsal นะครับหรือว่าการซ้อมนะครับในการ present กับอาจารย์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่แบบไม่ได้นานมากนะเป็นช่วงเวลาที่สองนาทีครึ่งถึงสามนาทีอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญอย่างมากในการที่จะนำเสนอสิ่งที่เราได้กลั่นกรองมาแล้วออกไปนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นอกจากการนำเสนอแล้วเนี่ยมันก็จะมีการ discussion ถามตอบคำถามอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็มีประเด็นต่างๆที่มีความสำคัญนะในการ present ครั้งนี้มันก็จะมี award หรือมีรางวัลให้สำหรับคนที่ทำการ present ได้เป็นอย่างดีในส่วนของโปสเตอร์ในส่วนของอะไรต่างๆนะครับอันนั้นหนุ่ยก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดในส่วนของรางวัลแต่รู้ว่าตัวเองก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดนะเพราะว่าอย่างใน lab ของหนุ่ยเองเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายออกไปนะว่า เอ่อใครเข้าไป present ในหมวดไหนอย่างเช่นของหนุ่ยเนี่ยมันก็จะมีงานที่เอ่อเป็นประเภทคล้ายๆหรือซ้ำซ้อนกันกับของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะอาจารย์ก็จะให้เราเนี่ยแยกจากกันนะก็คือแยกไปในคนละหมวดหมู่ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับงานของเราได้นะครับเอ่ออะไรประมาณนั้นเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงในการที่จะเรียกว่าให้แต่ละคนเนี่ยมีโอกาสในการรับรางวัลอะไรต่างๆได้เท่าเทียมกันอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ นอกจากนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องทุนของหนุ่ยเองนะครับนอกจากว่าทุนของเพื่อนๆที่กำลังได้รับการอัปเดตว่าได้รับทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมจะมาที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วหลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนกระบวนการวีซ่าอะไรต่างๆใช่ไหมของหนุ่ยเองก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเอ่อการขยายทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่หนุ่ยน่าจะเคยบอกไว้แล้วตั้งแต่ประมาณเอ่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับประมาณแบบใกล้ๆจะปีใหม่อะไรช่วงนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผลของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่หนุ่ยยื่นตั้งแต่ตอนนั้นในการขยายทุนเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทางรัฐบาลนะครับมีความเห็นให้หนุ่ยสามารถที่จะขยายเวลาขยายทุนต่อได้ในในส่วนของขึ้นเป็นปริญญาเอกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าทุนตอนแรกที่เราจะได้มาเนี่ยถึงแม้ว่าโครงการที่เรามาศึกษาต่อเนี่ยมันเป็นระดับปริญญาโทและเอกใช่ไหมแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยวีซ่าหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาดำเนินการให้เราเนี่ยรวมถึงของทุนด้วยเนี่ยเขาจะมอบมาให้แค่ปริญญาโทสองปีเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยทำเรื่องในการขยายต่อนะครับขึ้นเป็นของปริญญาเอกอีกสามปีอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ตอนนี้ก็ได้รับการอนุมัติจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการในการทำเอกสารอะไรต่างๆนะซึ่งหนุ่ยก็คิดว่าเอกสารเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับตอนที่เราสมัครเข้ามานะเอ่อก่อนหน้านี้หนุ่ยก็จะมีเอกสารที่เกี่ยวกับการอัปเดตว่างานวิจัยของเราเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้ว Future Plan เป็นอย่างไรนะครับในส่วนของล่าสุดที่หนุ่ยส่งเอกสารไปก็จะเป็น page เหมือนเป็นแบบว่าเรา ยืนยันอ่าเราเหมือนแบบเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกคำไม่ออกภาษาไทยเหมือนเป็นการยืนยันว่าเรายอมรับเงื่อนไขเออเป็นเป็นการเซ็นยอมรับเงื่อนไขต่างๆของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับว่าเราจะไม่ทำสิ่งใดเราจะทำสิ่งใดให้ดีอะไรประมาณนั้นนะครับก็ทำการเซ็นแล้วก็ส่งการตอบรับตัวนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะคงจะรอเอกสารอื่นๆนะครับที่จะตามมาในอนาคตเนาะอืมแล้วก็ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อะไรอีกเดีย ในเรื่องของอ๋อสำหรับคนที่อ่าเมื่อวันนี้นะครับก็คือวันอาทิตย์เนี่ยหนุ่ยก็ได้เข้าไปร่วมจอย Farewell Party นะครับกับรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องไทยโตโกไดนะที่จะสำเร็จการศึกษานะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในในในปีการศึกษาภาคการศึกษานี้ด้วยนะครับแล้วในส่วนของตัวหนุ่ยเองนั้นก็จะพยายามตามไปนะในใน เอ่อเทอมข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นเทอมสุดท้ายแล้ว ทางหนุ่ยเองเนี่ยก็ได้ คุยกับอาจารย์นะครับว่าเดี๋ยวหนุ่ยก็จะต้องมีการเข้าไปคุยในส่วนของ structure ในส่วนของ master thesis ต่างๆนะครับว่าเราจะเขียนออกมาในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็จะมีข้อมูลอะไรที่ จะต้องทำเพิ่มเก็บเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่แพลนของปริญญาเอกต่อไปนะซึ่งเพราะว่าช่วงนั้นเพราะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆนะสำหรับหนุ่ย เอ่อถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือนช่วงปิดเทอมพักเบรกอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่แบบพักเบรกอย่างจริงจังเท่าไหร่นักนะครับช่วงนี้ก็ยังคงไปทำงานในทุกๆวันนะอืมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็คงจะมีอัปเดตมาให้เพื่อนๆฟังอยู่เรื่อยๆนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้า วันอาทิตย์ที่ <coughs> ยี่สิบเอ็ด <coughs> วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนุ่ยยังไม่แน่ใจนะว่าหนุ่ยจะมา จัดพอดแคสต์ได้มากน้อยขนาดไหนแต่อาจจะจัดได้แหละนะน่าจะหลังจากการทำ conference เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนุ่ยก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าบรรยากาศต่างๆอะไรต่างๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะให้หนุ่ยอัปเดตอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใน YouTube เป็นหลักแล้วกันเนาะตอนนี้หนุ่ยก็อาจจะไม่ได้ไปอัปเดตในทางช่องทางพอดแคสต์อื่นๆมากนักนะครับอันที่จริงก็อยากจะไปอัปเดตแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบอัพอัพอัพคลิปลงไปใน YouTube อะไรอย่างนี้แล้วก็จบกันแค่นั้นอะไรอย่างนี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันหน่อยทุกด้วยกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเนาะอืม ก็สำหรับ episode นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ นะครับสำหรับ episode นี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย